เรียบร้อยครับ ปลาช่อนสู้โควิดครับ สู้ๆครับ ครับวันนี้เรามานั่งที่เดิมครับโซฟาครับ มันมีเงาดำๆ มันมีเงาดำๆแต่ดูไม่รู้มันใหญ่หรือเล็กครับผ่านไปผ่านมาตรงเนี้ย ช่องแคบผมเนี่ย ยังมองไม่ถนัดว่าอะไร ไม่รู้ว่าไอ้แรดหรือว่าไอ้ช่อน เดี๋ยวรอเฝ้าดูครับ หรือตาฝาดก็ไม่รู้ครับ วันนี้ก็เหมือนจะดีนะครับ เดี๋ยวเรารอลุ้นกันไปเรื่อยๆนะครับ ช่อนครับ แหมไม่ทันครับ โอ้โห เสียดายครับ ยังอยู่ครับ มันวนอยู่ตรงนั้น เปิดกล้องไม่ทันครับ ตัวนี้ดูดครับ ชักเลยครับ ยิงช่อนป๊อก ลูกดอกฝังดินครับ โอ้หลุดครับ โอ้ดึงไม่มาครับ ลูกดอกติดดินครับ สงสัยจะติดลำไผ่อะครับ เดี๋ยวต้องลงไปแกะครับ เหยื่อล่อครับ ยังไม่ได้ลงไปแกะครับ ดูซิว่ามันจะเรียกปลาใหญ่เข้ามาไหม เผื่อจะมีอะไรเข้ามาดูมันนะครับ ปล่อยมันดิ้นไปก่อนครับ ไม่เห็นตัวครับ บังกิ่งอีกแล้ว บังกิ่งครับ มันขึ้นแต่มุมนั้นครับ เห็นแต่หางครับ โอ้โห มันเอาหัวซุกกิ่งไม้นะครับ ฉลาดมากครับตัวนี้2 ครั้งแล้ว ไม่โดนตัวนี้ โอ้โหตัวเมื่อกี้ครับมันขึ้นใกล้เลยครับ ห่วงว่ากล้องมัน ถ่ายหรือยังครับตาไม่ได้มองปลาหรอกห่วงกล้องถ่ายหรือยัง พอเหลียวไปก็ยิงเลย รู้สึกกูจะข้ามหัวไปหน่อยเดียวเองครับ โอ้โหมาขึ้นใกล้เลย ทีแรกห่วงว่ามันอยู่ตรงโน้นนะครับ เปิดกล้องเสร็จแล้วก็ดูตรงโน้นมันไม่ใช่ปลา แล้วก็ปิดกล้อง พอปิดกล้องเสร็จมาโผล่ตรงนี้ เปิดกล้องแล้วก็พะวงว่ากล้องมันถ่ายหรือยังนะ เลยไม่ทันได้มีสมาธิในการเล็งนะครับ เนี่ยครับอยากให้ได้รูปอยากให้ได้ช็อตสวยๆในการยิงนะครับ คือถ้ายิงไปแล้วไม่เปิดกล้องยิงเลยมันก็ ไม่เห็นช็อตยิงนะครับ ก็ต้อง ให้อภัยกันนะครับความผิดพลาดนะครับ รอลุ้นต่อครับ ไอตัวที่ล่อตายแล้วครับ ตัวที่ล่ามไว้ตายแล้วครับไม่ <laughs> ยังไม่ได้ไปแกะครับ ไม่รู้จะมาขึ้นให้ยิงหรือเปล่าครับ โอ้โหเสียดายช็อตเมื่อกี้เนี่ยได้ช็อตยิงแต่ไม่ได้ตัวนะครับ <laughs> กำจริงๆ เข้าหัวแยกเลยครับกระบาลแยกเลย ก็ ไซส์พอได้ครับ2-3 ขีด 2 ขีดได้ ก็ ไอตัวที่ยิงไม่โดนครับใหญ่กว่านี้หน่อยหนึ่ง แต่เจ็บใจตรงที่มันใกล้เนี่ยขึ้นเน่งๆเลย ขึ้นเน่งๆแต่ยิงไม่ถูก ครับผม ที่เราก็ย้ายมาจาก ตรงโน้นนะครับโซฟานะครับเพราะว่า หลังจากยิงผิดไปแล้วก็ไม่มีปลาอะไรเข้ามาเลยครับเงียบกริบเลย ลงเก็บตัวนั้นมาแล้วก็ย้ายมานี่ครับ ก็เงียบอีกเหมือนกัน ก็ไม่เป็นไรครับวันนี้ก็ได้มาแล้ว1แต้มครับ ก็ อย่างว่าแหละครับออกไปไหนไม่ได้ครับช่วงนี้ครับประกาศ พรกฉุกเฉินครับ แล้วก็ อยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนนะครับ ครับช่วยกัน เก็บตัวโควิดครับ ก็ต้องสู้กันไปนะครับ เราก็แผนกยิงปลาแล้วก็ยิงกันไปนะครับ ยิงปลาเราก็ได้มาเป็นอาหารนะครับก็ไม่ต้องไปซื้อไปหานะครับ เพราะว่ารายได้ตอนนี้ก็มีปัญหานะครับ ทำมาหากินอะไรก็ไม่ค่อยคล่องนะครับ ก็อาศัยปลานะครับยิงปลามาสู้โควิดครับ สู้ๆครับ ข้างในก็เงียบนะครับ เดี๋ยวลองเฝ้าดูในแม่น้ำนะครับยิงปลาผุดดูครับ ขึ้นฝั่งโน้น นะครับขึ้นอยู่กลางแม่น้ำนะครับ น้ำมันน้อยครับ ต้องรอน้ำมานะครับไม่รู้ปีนี้จะมีหน้าน้ำหรือเปล่าครับ รอน้ำมาจะขึ้นยิงสูงๆได้ครับ ยิงบนสะพานได้ครับ ปีที่แล้วก็มาแค่ไม่ถึงเดือนครับน้ำ แย่ครับแรงมากครับ ขึ้นนู้นนะครับ เลยครึ่งแม่น้ำไปครับ ต้องหาเวลาไปนั่งฝั่งโน้นครับ ไอ้กลายเรือไอ้หวายไม่รู้ครับ ขึ้นโน่นระดับกลางแม่น้ำครับ โน่น ใหญ่ขึ้นโน่นไอ้ดูดครับตัวนี้ กลางคลองทั้งนั้น มีไอ้ที่ใกล้ก็เป็นปลาดูดครับ ตรงนั้นนะขึ้นบ่อยครับ สงสัยจะได้พอแค่นี้ครับ หิวข้าวนะครับ ว่าจะยิงให้ดูสักช็อตนะครับ ยิงเฉยๆนะครับเพราะว่าคงไม่โดนอยู่แล้วล่ะ ครับได้มาก็ทำกับข้าวครับสู้โควิดครับประหยัดอาหารครับ ประหยัดครับเพราะว่าเราไม่ต้องออกไปซื้อวัตถุดิบข้างนอกครับ เราแผนกยิงเราก็ยิงมากินนะครับ ปลาช่อนบอกยอมแพ้แล้วครับยกมือสองมือเลยครับ ยอมแพ้ เรียบร้อยครับ ปลาช่อนสู้โควิดครับ อาหารเราอร่อยอร่อยเราทำเองได้ครับ วัตถุดิบเราหาเองได้ครับประหยัดไปได้เยอะเลยครับ จิ้มน้ำจิ้มครับน้ำปลาพริกง่ายๆครับ สู้ๆครับ
Okay.